วิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน่วยที่หนึ่งเรื่องศาสนาน่ารู้ หน่วยที่หนึ่งศาสนาน่ารู้เรื่องเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สวัสดีนะคะเด็กๆพบกับคุณครูปลาค่ะในวิชาสังคมศึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพร้อมแล้วไปเลยค่ะ พระไตรปิฎกนะคะเด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะคำว่าพระไตรปิฎกนะคะ สำหรับนี้นะคะก็จะเป็นภาพของหนังสือพระคัมภีร์นะคะ ที่บันทึกพระไตรปิฎกต่างๆไว้นะคะเดี๋ยวเราไปดูความหมายของพระไตรปิฎกกันนะคะ สำหรับ พระไตรปิฎกนะคะหมายถึงนะคะคัมภีร์หรือหนังสือนะคะที่บันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งมาจากคำว่าไตรนะคะแปลว่าสามและปิฎกแปลว่าตะกร้านะคะ เมื่อรวมกันนะคะก็จะหมายถึงตะกร้าสามใบนะคะเพราะว่าเนื้อหาในพระไตรปิฎกจะแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆค่ะ สำหรับตะกร้าใบที่หนึ่ง เรียกว่าพระวินัยปิฎกนะคะว่าด้วยเรื่องของพระวินัยสิกขาบทต่างๆของภิกษุและภิกษุณีนะคะหรือพุทธบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติความเป็นอยู่ขนบธรรมเนียมและการดำเนินกิจกรรมต่างๆของภิกษุสงฆ์แล้วก็ภิกษุณีสงฆ์ค่ะ ตะกร้าใบที่สองมีชื่อว่าพระสุตตตันตปิฎก ว่าด้วยเรื่องของพระสูตรซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกที่แสดงแก่บุคคลต่างชั้นวรรณะและการศึกษา ต่างกรรมต่างวาระกันมีทั้งที่เป็นร้อยแก้วและร้อยกรอง หรือหมายถึงที่รวบรวมของพระพุทธพจน์ที่เกี่ยวกับการเทศนาธรรม ประกอบไปด้วยเนื้อหาสาระบุคคลเหตุการณ์สถานที่ตลอดจนบทประพันธ์ชาดกหรือเรื่องราวอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ตะกร้าใบที่สาม พระอภิธรรมปิฎกนะคะ ว่าด้วยเรื่องของพระอภิธรรมหรือปรมัตถธรรมนะคะ ซึ่งเป็นธรรมะขั้นสูง อธิบายด้วยหลักวิชาล้วนๆ โดยไม่อ้างอิงเหตุการณ์และบุคคลนะคะ ตัวอย่างธรรมะสำหรับเด็กๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องของเบญจศีลนะคะ หรือเรื่องของศีลห้านะคะ เป็นหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อความไม่เบียดเบียนกันในสังคมนะคะ แล้วก็เป็นรากฐานที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาตนเองนะคะ และเบญจธรรมนะคะ ก็คือธรรมห้าประการที่ควรปฏิบัตินะคะ ก็เพื่อพัฒนาตนเองนะคะ ให้มีความเจริญงอกงามนะคะ เมื่อเราได้ทราบความหมายของพระไตรปิฎกไปแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็จะเห็นถึงคุณค่าของพระไตรปิฎกนะคะ คำสั่งสอนในพระไตรปิฎกนะคะ มีคุณค่าสูงในการยกระดับความประพฤติของมนุษย์นะคะ ทั้งกาย วาจา แล้วก็ยกระดับคุณธรรมทางจิตใจให้สูงขึ้นนะคะ ช่วยให้ มนุษย์มีความเจริญยั่งยืนนะคะ ติดต่อไปนานไกลไม่ล่มสลาย เพราะว่าความประพฤติชั่วนะคะ การคิดชั่วทั้งหลายเนี่ยจะสามารถดับได้นะคะ ถ้าบุคคลนั้นมีธรรมะค่ะ ความทุกข์ความเดือดร้อนทั้งปวงก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณธรรมก็คือการละเว้นความชั่ว การประพฤติความดีและการชำระจิตใจของตนเองให้สะอาดนะคะ สิ่งนี้นะคะก็คือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธนั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับเนื้อหาในเรื่องพระไตรปิฎกนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูปลาก็ลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ